สมัยเด็กๆอะนะ มันก็มีนิสัยแบบนี้แหละชอบลักเล็กขโมยน้อย ไอ้เรื่องที่ไม่ดีไม่ดีอะนะ มีมันอะเกี่ยวข้องทั้งหมดแหละ
เฮ้ยเบน มึงพูดมั่วแบบนี้ไงวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ยังไม่ทันได้ทำงานเลยก่อเรื่องสักแล้ว โอ้ยรู้อย่างนี้ห้อยหลวงปู่เข็มมาก็ดีแล้ว นั่งเซ็งเลยว่ะ
เบน เบนจริงด้วยนี่หว่า
เอาไอ้ตั้ม เชี่ยตกใจหมดกูนึกว่าเจ้าของรถมาซะอีก
เอ้ยเบนว่าแต่มึงมาทำอะไรตรงนี้วะ
คืออย่างนี้ วันนี้กูมีนัดสัมภาษณ์งานที่บริษัทเนี้ย เมื่อกี้เนี่ยตอนกูขับมอไซค์อ่ะ กูมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไงไม่ทันได้ระวังเลยขับรถมาแฉลบรถคนอื่นเนี่ย ซวยจริงๆเลย ยังไม่ทันได้เริ่มงานเลยอ่ะ หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว ไม่รู้จะเอาตังค์ไหนมาชดใช้ดี แม่งเซ็งเลยว่ะ
เออเอางี้ไหมมึงหนีไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูต้นทางให้
มันจะดีวะ
หรือมึงอยากชดใช้ด้วยเงินล่ะ
โอเคโอเค งั้นกูขอบใจมากๆนะเว้ยเพื่อน ยังไงฝากดูมอไซค์กูด้วยแล้วกันนะ
โอเค
ทำไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
รถคันนี้ใช่รถคุณหรือเปล่าครับ
ใช่อ่ะ นี่รถฉันเอง
ดีเลย ไอ้หมอเนี่ยครับมันขับมอไซค์ชนรถคุณอะ แล้วมันกำลังจะหนีครับดีนะที่ผมจับไว้ทันอะไม่งั้นมันหนีไปแล้ว
แล้วคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไงครับ ไอ้หมอเนี่ยผมรู้จักมันดี มันคือเพื่อนสมัยเรียนของผมเองอะ สมัยเด็กๆอะนะ มันก็มีนิสัยแบบนี้แหละชอบลักเล็กขโมยน้อย ไอ้เรื่องที่ไม่ดีไม่ดีอะนะ มีมันอะเกี่ยวข้องทั้งหมดแหละ
เฮ้ยเบน มึงพูดมั่วแบบนี้ไงวะ
ผมไม่ได้มั่วนะครับ ถ้าเกิดผมไม่มาเห็นจริงเนี่ยป่านนี้มันหนีไปแล้ว เชื่อผมเถอะ คุณดูดิครับ ขับรถชนคนอื่น แล้วคิดจะหนีพอโดนจับได้ กลับไม่รู้สึกสำนึก ยังมีหน้ามายิ้มอีก แบบนี้นะ คุณเรียกค่าเสียหายเอาให้เข็ดเลยนะ เรียกค่าเสียหายเยอะๆเลยครับ ผมพอดีต้องไปสัมภาษณ์งานต่อครับ ยังไงก็เขียนเองแล้วกันนะ ขอตัวนะครับ
โทษคะ
ไม่เป็นไร คุณก็ได้ยินนี่ เขามาสัมภาษณ์ที่บริษัทเราอะ เดี๋ยวตามไปดู ว่าจะเล่นอะไรอีก
คนต่อไปค่ะ
อ้าว คุณนี่เอง คุณคือ หัวหน้าฝ่ายบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
นึกไม่ถึงเลยนะครับเนี่ย คุณดูหน้าเด็กจังเลยนะครับ เป็นถึงหัวหน้าคนแล้วอ่ะ คุณนี่เก่งมากเลยนะครับ ว่าแต่เรื่องรถของคุณครับเป็นไงบ้างครับ
ฉันเรียกประกันแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ จะพูดก็พูดนะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปคบเพื่อนแบบนั้นได้ยังไงครับ นี่ดีนะที่ผมเข้ามาทันอ่ะ ไม่งั้นนะป่านนี้ มันคงหนีไปแล้วครับ
งั้นก็ ต้องขอขอบคุณคุณมากนะคะ
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องเล็กน้อยอ่ะ ปกติผมก็ทำความดีแบบนี้ประจำอยู่แล้วครับ ว่าแต่เรื่องสัมภาษณ์งานของผม พอจะผ่านไหมครับ เฮ้ย นี่มึงมาได้ไงเนี่ย
บอสคะ เชิญสัมภาษณ์ต่อได้เลยค่ะ
โอเค คุณไปทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวผมรับช่วงต่อเอง
ค่ะ
บอสเหรอ ไปได้ไงวะ เฮ้ยตาม ไอ้รถข้างนอกนั้นรถมึงเหรอวะ
แล้วมึงคิดว่ารถใครอ่ะ
บอสครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับ คือ จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากได้งานมาก ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ย ผมตกงานไม่มีงานทำ แล้วงานก็หายากมากอ่ะ ยังไงก็ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราเถอะนะครับ ช่วยผมหน่อยนะครับบอส ด่าเหรอ อ๋อ ได้เลยครับ ยินดีเลยครับบอส ด่าผมได้เลยครับ
กูขอถามเลยมึงหน่อยดิ ญาติมึงเป็นกิ้งก่าได้ไงวะฮะ มึงถึงเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วขนาดเนี้ย เปลี่ยนจนกูตามอารมณ์ไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่ว่ามึงจะเปลี่ยนยังไงนะเว้ย มึงก็ยังรักษาความเหี้ยของมึงไว้เสมออะ อันเนี้ย มึงทำดีมากนะเว้ย เหี้ยเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยฮะ
ครับบอส บอสตำหนิได้ดีมากเลยครับ ยังไงผมจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับบอส ให้โอกาสผมได้ทำงานที่นี่นะครับบอส
ก็ได้ งั้น คุณลองเสนอสินค้านี้ให้ผมดูหน่อยดิ ถ้าคุณเสนอทำให้ผมซื้อได้ ผมจะรับคุณเข้าทำงาน
ได้ครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าเกี่ยวกับเข็มขัดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเข็มขัดรุ่น Limited นะครับผมซึ่งมีไม่กี่เส้นในโลกนี้นะครับ ซึ่งตัวหนังนี้นะครับผมทำมาจากถึงหนังที่แท้จริงของมันเลยนะครับโอ้โหผมหาว่าคุยนะครับนี่นะครับตัวหัวมันนะครับผมเอามาจากประเทศตุรกีนะครับผมนะครับโอ้โหแล้วสำหรับใครที่ใส่แล้วมันดูแบบหรูหราโก้เก๋ที่สุดเลยนะครับ
หยุด พอได้ละ ไอ้เบนซ์ มึงดูสินค้าเนี่ยไม่ถึง1 นาทีแต่มึงสามารถบ่งบอกสรรพคุณมาได้ขนาดเนี้ย มึงศึกษาสินค้าดีพอยังฮะ แล้วแบบเนี้ยใช้คุณแล้วมึงเข้าทำงานได้ไงวะ กูว่าไม่เหมาะงานนี้วะ ขอโทษด้วยนะ
ไอ้ตาม มึงคิดว่ามึงมีตังค์หน่อยแล้วมึงเที่ยวดูถูกคนอื่นไปทั่วอย่างนี้ได้หรือวะ งานเนี้ยกูว่าไม่อยากทำหรอกเว้ย
เดี๋ยวก่อน เลขาอุ้ม
ค่ะบอส
พาเขาไปทำเรื่องชดใช้ค่าเสียหายรถของผมด้วยนะ
ได้ค่ะบอส เชิญค่ะ